คราวนี้เรามาพูดถึงเรื่องประสบการณ์กันบ้างนะคะ เขาบอกว่าจิตจะเรียนรู้จากภาพ และภาพที่ชัดเจนที่สุดคือภาพจากประสบการณ์จริง ในญี่ปุ่นเนี่ยมีการซ้อมรับแผ่นดินไหวอยู่บ่อยๆ ผู้คนที่อยู่บนตึกสูงต้องวิ่งลงมาให้ทันภายในเวลาที่กำหนด มีคำถามว่าทำไมต้องซ้อม ในเมื่อแค่บอกว่าบันไดหนีไฟอยู่ตรงไหน และเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินก็ให้วิ่งลงทางนั้นก็น่าจะเพียงพอแล้ว การซ้อมวิ่งลงจากตึกหลายสิบชั้นไม่ใช่เรื่องสนุกเลยนะ เหตุผลก็คือ การบอกกล่าวเป็นเพียงแค่ความเข้าใจในระดับจิตสำนึก เป็นความทรงจำของสมอง แต่เมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นจริงๆก็จะลืมไปหมด และสิ่งที่จะช่วยให้รอดพ้นจากหายนะได้ ก็คือจิตใต้สำนึก การตัดสินใจในภาวะฉุกเฉิน จะมาจากระบบปฏิบัติการอัตโนมัติในสมอง ซึ่งมีจิตเป็นตัวสั่งการ คืออันนี้มันสำคัญมากๆเลยนะคะ จิตสามารถเก็บประสบการณ์ได้ละเอียดและยาวนานกว่าสมอง เราอาจไม่สามารถกำหนดสติจับที่จิตได้โดยตรง แต่พลังจากจิตจะแสดงออกมาในรูปของความรู้สึก ดังนั้นเมื่อต้องการให้ประสบการณ์นั้นบันทึกลงไปในจิต ควรศึกษาด้วยความรู้สึก เช่น เวลาดูงานก็ดูด้วยความรู้สึกอยากรู้อยากเห็น กระตือรือร้น มองภาพแบบองค์รวม ด้วยเหตุนี้เวลาซ้อมหนีไฟบนตึกสูง จึงต้องมีการเปิดไซเรนภายในตึก มีรถพยาบาลวิ่งมา มีการสมมุติผู้บาดเจ็บ ทั้งหลายเหล่านี้ทำขึ้นเพื่อสร้างความรู้สึกให้เหมือนจริงที่สุด อัดเข้าไปเลยในจิตใต้สำนึก นอกจากนั้นการรู้จักจินตนาการย้อนหลังถึงประสบการณ์เก่าๆ จะช่วยให้เกิดภาพในใจชัดเจนขึ้น นักกีฬาที่ประสบความสำเร็จเมื่อหยุดแข่งหรือซ้อมแล้ว จะมานั่งจินตนาการต่อถึงภาพเหตุการณ์ขณะซ้อมหรือว่าขณะแข่งขันอีกซ้ำๆ เช่นเดียวกับอาชีพอื่นๆ ทุกคนมีโอกาสเห็นภาพเดียวกัน แต่ที่ต่างกันคือคนที่เหนือกว่าจะรู้จักจินตนาการต่อนั่นเอง ในเมื่อเรารู้แล้วว่าจินตนาการสำคัญกว่าความรู้ และจินตนาการคือสิ่งที่มนุษย์มีเหนือกว่าสัตว์โลกทั้งหลาย แล้วทำไมเราไม่ฝึกการใช้จินตนาการ เพื่อยกระดับให้เหนือมนุษย์ด้วยการเล่า ในอนาคตคอมพิวเตอร์และก็ระบบอินเทอร์เน็ตจะทำให้ความรู้ทั้งโลกเนี่ยทันกันหมด มนุษย์จะชนะกันด้วยการประยุกต์และจินตนาการค่ะ นอกจากนั้นจินตนาการจะทำให้เกิดแรงบันดาลใจในการเรียนรู้ เช่น สองพี่น้องตระกูลไรท์จินตนาการถึงการบินได้ ทำให้เขาพยายามศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับเครื่องกลแล้วก็หลักอากาศพลศาสตร์อย่างขมักเขม้น เป็นการศึกษาอย่างสนุกมีความสุข ด้วยเหตุนี้อัลเบิร์ตไอน์สไตน์จึงรู้สึกโมโหเป็นอย่างมากที่ครั้งหนึ่งเขาเคยถามครูสมัยมัธยมว่า ถ้าเราทำความเร็วได้เท่าแสงจะเกิดอะไรขึ้น แล้วครูว่าเขาผิดปกติ เขาต่อต้านถึงขนาดขอย้ายโรงเรียนเลยนะคะ จากเยอรมนีก็ไปสวิตเซอร์แลนด์แทนเลย จินตนาการทำให้เกิดความคิดสร้างสรรค์ ความคิดสร้างสรรค์จะเกิดขึ้นกับผู้ที่มี อี คิว สูง คนกลุ่มนี้จะมีอารมณ์ศิลป์ ส่วนคนที่มี ไอ คิว สูงจะเชี่ยวชาญทางด้านศาสตร์ ทั้งศาสตร์และศิลป์คือปัจจัยแห่งความสำเร็จ ศาสตร์เกิดจากการศึกษาเรียนรู้ แต่ศิลป์ไม่ขึ้นอยู่กับระดับการศึกษา อารมณ์ศิลป์เนี่ยจะทำให้เกิดจินตนาการ อย่างเช่นนะคะ การนั่งมองดูดวงดาวบนท้องฟ้า ถ้าสนใจทางด้านดาราศาสตร์ก็จะเกิดจินตนาการไปถึงดาราจักรต่างๆ หลุมดำ สิ่งมีชีวิตนอกจักรวาลต่างๆเลยนะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้จะทำให้เกิดแรงบันดาลใจในการศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับเรื่องนั้นเพิ่มขึ้น ส่วนคนที่สนใจทางดนตรีก็จะดื่มด่ำไปกับความงดงามยามราตรี แสงดาวที่กระพริบเป็นจังหวะจนสามารถแต่งออกมาเป็นบทเพลงที่ลึกซึ้งตรึงใจได้ ถ้าสนใจทางด้านการประพันธ์ เพียงมองไปที่ทางช้างเผือกแล้วแต่งเรื่องราวออกมาได้เป็นนวนิยายรักอันยิ่งใหญ่ได้เลย หรือนวนิยายวิทยาศาสตร์ที่ประทับใจผู้อ่านก็ได้ จะเห็นได้ว่าจินตนาการเป็นพื้นฐานของความสำเร็จในทุกอาชีพ สตีฟ จ็อบส์เนี่ย ปรมาจารย์แห่งโลกคอมพิวเตอร์ ก็มีคำคมที่กล่าวไว้ประโยคหนึ่งนะคะ เขาบอกว่าความคิดริเริ่มคือสิ่งที่แยกความเป็นผู้นำกับผู้ตามออกจากกัน โอ้โห มันคมมากเลยนะคะ มันสุดยอดมากเลย ด้วยเทคโนโลยีในปัจจุบันทำให้การจินตนาการทำได้ยากขึ้น เปรียบเสมือนการอ่านนวนิยายกับการดูภาพยนตร์ที่สร้างจากนวนิยายเรื่องนั้น การอ่านหนังสือทำให้เกิดจินตนาการสูงส่งกว่าการดูภาพยนตร์อย่างมาก แต่ปัจจุบันคนเราต้องการความสะดวกสบาย การบริโภคด่วนก็ดูเหมือนจะง่ายแล้วก็เร้าใจกว่าการมาสร้างภาพในใจเอง คนที่ร่ำรวยก็คือผู้กำกับหรือผู้อำนวยการสร้างที่รู้จักดึงเอาภาพในใจของตัวเองอะลงมาบนแผ่นฟิล์มหรือว่าออนไลน์ใช่ไหมคะ ให้คนอื่นๆเนี่ยได้ดู ทีนี้เรามาว่ากันด้วยเรื่องสัญลักษณ์นะคะ จิตใต้สำนึกจะเข้าใจในรูปแบบของสัญลักษณ์ง่ายกว่าภาษา ซึ่งวงการธุรกิจเนี่ยรู้ความลับนี้แล้ว เช่น การกำหนดสัญลักษณ์ของสินค้าที่เรียกกันว่าโลโก้ มีความสำคัญมากต่อการตัดสินใจว่าสินค้านั้นจะติดตลาดหรือไม่ สัญลักษณ์เครื่องหมายนาซีทำให้ทหารเยอรมันรวมใจเป็นหนึ่งเดียว แม้แต่สีเช่น สีเหลือง สีแดง ถ้านำมาทำเป็นสัญลักษณ์ลงไปในจิตของคนหมู่มาก ก็มีความหมายทางจิตได้ด้วยนะคะ เราก็จะเห็นว่าองค์กรต่างๆ จะมีสีเป็นของตัวเอง เช่น ธนาคารไทยพาณิชย์ก็เป็นสีม่วง ธนาคารกสิกรก็เป็นสีเขียว ธนาคารกรุงเทพเป็นสีน้ำเงิน ธนาคารกรุงศรีเป็นสีเหลือง พนักงานในองค์กรเหล่านี้จะรู้สึกถึงการมีจิตร่วมกัน นอกจากสีและดนตรีก็มีอิทธิพลเช่นเดียวกัน ห้างสรรพสินค้าต่างๆ อย่างเช่น เดอะมอลล์ ก็จะเปิดเพลงประจำห้าง ปลุกใจพนักงานทุกวันก่อนแล้วก็หลังเลิกงานนะคะ เพลงมาร์ชของทหารเนี่ยทำให้มีความฮึกเหิม เพลงธรณีกันแสงทำให้เกิดความรู้สึกเศร้า ด้วยเหตุนี้ทุกประเทศจึงต้องมีเพลงชาติไง มีจังหวะ มีทำนอง ที่จะบันทึกเข้าสู่จิตได้ง่ายกว่า เราสามารถระลึกถึงบทเพลงได้ง่ายกว่าบทความ หรือแม้แต่คำขวัญสั้นๆ ถ้าทำเป็นจังหวะก็จะได้ผลกว่า สัญลักษณ์บางอย่างอย่างเช่น รูปแม่ที่ทำเป็นล็อกเก็ตห้อยคอ รูปลูกบนโต๊ะทำงาน ตั๋วรถสมัยเข้ากรุงเทพครั้งแรก พระเครื่อง สายสิญจน์ ตะกรุดต่างๆ สิ่งเหล่านี้ค่ะ ล้วนดึงพลังงานออกมาจากจิตใต้สำนึกได้ทั้งสิ้น ที่เราเรียกกันว่าแรงบันดาลใจ แม้แต่เสียงปรบมือ ก็ถือเป็นสัญลักษณ์อย่างหนึ่งในการดึงพลังจิต จะสังเกตได้ว่าในขณะที่นักพูด นักแสดง นักดนตรีมืออาชีพ ขึ้นมาบนเวที สิ่งแรกที่เขาจะต้องขอจากผู้ชมก็คือเสียงปรบมือ เพราะว่าเสียงนั้นจะช่วยดึงพลังจากจิตใต้สำนึกของเขาขึ้นมา ยิ่งถ้าผู้ชมมีอารมณ์ร่วม จิตก็จะสื่อถึงจิต ทำให้การแสดงครั้งนั้นแบบสนุกสนานเป็นพิเศษ ถ้าเห็นสัญลักษณ์ใดแล้วเกิดความรู้สึกตามมา แสดงว่าลงไปในจิตใต้สำนึกแล้ว เช่น เห็นสัญลักษณ์แป้งตรางูแล้วรู้สึกเย็น เห็นสัญลักษณ์ของ เอส แอนด์ พี แล้วรู้สึกอร่อย เห็นสัญลักษณ์ของ Starbucks แล้วแบบได้กลิ่นกาแฟอะไรอย่างนี้นะคะ นักโฆษณาก็ต้องทำให้ได้ถึงระดับนั้น และถ้าจะเทพไปกว่านั้นก็คือต้องฝังความรู้สึกของสินค้าลงไปได้อย่างเช่น รังนกเหมาะสำหรับการไปเยี่ยมไข้ ซุปไก่สกัดทำให้มีสุขภาพดี ทั้งๆที่งานวิจัยทางการแพทย์บอกว่ามีคุณประโยชน์เท่ากับไข่ไก่เพียงแค่หนึ่งฟอง แต่ราคาต่างกัน ยี่สิบ เท่า สิ่งใดที่ฝังลงไปในจิตใต้สำนึกผู้บริโภคแล้วเนี่ยมันยากที่จะเปลี่ยนแปลงค่ะ นอกจากนั้นด้วยความเชื่อ คนไข้ที่กินรังนกหรือว่าซุปไก่ก็จะรู้สึกทันทีด้วยว่าตัวเองเนี่ยมีสุขภาพที่ดีขึ้นหรือว่าแข็งแรงขึ้น ภาพลักษณ์ก็คือภาพในใจที่ฝังลึกลงไปในจิตใต้สำนึกของผู้บริโภคนั่นเอง ซึ่งถ้าทำได้ ภาพแห่งความรู้สึกนั้นจะตราตรึงไปนานแสนนาน จนกว่าจะเกิดเหตุการณ์ใหม่ที่มาลบล้างภาพนั้นออกไป มีการทดลองทางจิตวิทยาที่โด่งดังนะคะ ก็คือการสั่นกระดิ่งก่อนให้อาหารสุนัขเป็นต้น อันเนี้ยเคยได้ยินกันใช่ไหมคะ คือเมื่อทำติดต่อกันหลายครั้ง หลังจากนั้นพอสั่นกระดิ่งอย่างเดียวสุนัขก็จะน้ำลายไหลออกมาเลยโดยที่ไม่ได้มีอาหารจริง แล้วก็จะเป็นเช่นนี้ไปอีกนานมากเลย จนกว่าสุนัขเนี่ยจะหายจากอาการนี้นะคะ สิ่งหนึ่งที่ควรระวังก็คือ ความรู้สึกดีๆต้องใช้เวลาสร้างนานนับปี บางครั้งเป็นสิบปี แต่ความรู้สึกดีๆเหล่านี้สามารถถูกทำลายได้ภายในวันเดียว โดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุคแห่งการสื่อสาร อันนี้คือ ต้องระวังกันไว้ให้มาก โดยเฉพาะในยุคนี้เลยค่ะ ทีนี้เรามาสรุปเนื้อหาท้ายบทกันนะคะว่าเราได้อะไรกันไปบ้าง ข้อหนึ่งเลยค่ะ แรงบันดาลใจจะมาจากความรู้สึก ไม่ใช่ความคิด แรงบันดาลใจจะเกิดเมื่อภาพแห่งความสำเร็จในใจชัด พร้อมทั้งมีความรู้สึกราวกับว่าได้รับความสำเร็จนั้นแล้ว สอง การอธิบายให้ผู้ฟังเห็นเป็นภาพได้มีความสำคัญต่อการเข้าถึงจิตใต้สำนึก สาม การตั้งคำถามเป็นภาพจะทำให้เกิดแรงบันดาลใจในการหาคำตอบมากกว่าคำถามที่เป็นคำพูด ไอเดียจึงสำคัญกว่า ไอ คิว เพราะไอเดียแสดงถึงการคิดเป็นภาพค่ะ สี่ ภาพแห่งความสำเร็จทำให้เกิดแรงจูงใจในระดับสมอง แต่ความรู้สึกแห่งความสำเร็จเกิดมาจากจิตและวิญญาณ ห้า จิตจะเรียนรู้จากภาพ และภาพที่ชัดเจนที่สุดคือภาพจากประสบการณ์จริง หก การวางแผนเป็นสิ่งสำคัญมากสำหรับผู้บริหาร เพราะสามารถแสดงเป็นภาพ แผนผัง ขั้นตอนออกมาได้ เจ็ด ถ้าอยากคุมจิตคนอื่น ต้องควบคุมจิตของตัวเองให้ได้ก่อน อย่าคิดไปเปลี่ยนจิตของคนอื่น ถ้าอารมณ์ของตัวเองยังเปลี่ยนไม่ได้ แปด สิ่งที่จะช่วยให้รอดพ้นจากหายนะได้คือจิตใต้สำนึก การตัดสินใจในภาวะฉุกเฉินจะมาจากระบบปฏิบัติการอัตโนมัติในสมอง ซึ่งมีจิตเป็นตัวสั่งการ เก้า การอ่านหนังสือทำให้เกิดจินตนาการสูงส่งกว่าการดูภาพยนตร์มาก